ทั้งคุณตาและคุณยายที่ได้มาวันนี้ ขอสวัสดีด้วยพ่อกำนันลูกผู้ใหญ่ผู้มีใจก่อเกื้อพาสร้างส่วนบุญ นอกจากนี้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพ ผู้นำความดีน้อหมู่เฮาได้ย่อย่อง คนทั้งหลายที่มานี่ขอสวัสดีทุกทุกฐานทั้งเจ้าภาพผู้จัดงาน หาโฆษกมาแอวลองสลองให้ว่าฟังกัน นอกจากนั้นขอนมัสการน้อมหลวงพี่หลวงตาทั้งย่าคู่ย่าสาคู่สุองค์หมดเกี้ยง ขอประเดียงหัวขอให้รอฟังถูกฝ่ายคนกะไหลอ่างแน่นมาโฮมเต่าถ้ารับฟัง กระผมมาอีกครั้งเพื่อรับตอบสนองคุณบุญหลายจังได้มาผ่านพ่อ บุญบ่ไหลคงแย่สิไก่กันคนนโลกขั้นแม่นโศกบ่ให้แท้งล้วนถือแต่ทอน ตัวผู้ขาจึงมาขอกล่าวย้อนเมื่อมาพบผสมกันบนเวทีการแสดงแห่งอวยพรนั้นสิดีหรือบ่ให้รอฟังไปก่อนอย่าเฝ้าหนีไปเด้อพวกญาติพี่น้องให้ของท่าแม่นต่อไป คันดีก็สิได้เต้นใส่น้ำกันคันบ่ดีจะค่อยหนีไปบ่ว่าหยังดอกเด้อเจ้า พี่น้องเอ๋ยให้เจ้าลองซิมสมบักนาวสีหวานเวอร์ ต้นต่างต้นมันสิสมต่างกัน ให้เจ้าอดสาเย็นกินข้าต่างเขียง ให้เจ้าอดสาเย็นกินเลี้ยงต่างกระต่ายอดสาฟังข่อยผู้ขี้หาย ซ้ำพ่อผู้ดี บ้านเมียงเฮาสมัยตั้งแต่กี้ยังบ่ทันเจริญ หนทางเดินทางเที่ยวก็ทอทางหนูน้อย ถนนอย่างมาต่อยบ่ทันสร้างยนยานบ่ทันแหลน หนทางแป้นงามเจียงบ่เคยพ่ออีพ่อตา คนเฮาสมัยตั้งแต่กี้นุ่งผ้าเหน็บเตียวโจงกระเบน บิดมาลุยซุยหึมดูกง้าวแขนโป่ง ยังบ่ทันมีส่งดอกกางเกงฝาล้างยังผู้รวยก็ได้นุ่งผ้าสโลงบ่เหน็บขึ้นกะเตียวหางเฮียนเฮาสมัยตั้งแต่กี้มีแต่ไผ่หญ้าคาบ่มีดอกสังกะสีว่ายังหลังคาดีก็แม่นเฮือนมุงแป้น แสนกันดานแต่ข้าวนั่นไปหากันใส่กุเลียนลากออกจากบ้านได้ขี่มาบ่มีพ่อหมู่รถยนต์เว้าไปโดนมันเหงามันยืดปืดพุ่มเมาอีกความเว้าบัดแหงหลายนอ